อ่ะ ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะฮะก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ อาทิตย์ นิสาธรนะครับ กับ Channel อาทิตย์ นิสาธรนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะ มาพาเพื่อนๆนะครับ ใช้ แอปแอปหนึ่งนะครับที่สามารถ ช่วยนะครับรีโมทคอนโทรล จาก หน้าจอ พี ซี ไป ดูรายละเอียดนะครับ หรือไปแก้ปัญหาให้กับ เครื่องโทรศัพท์มือถืออีกหลายๆเครื่องนะครับ ที่สามารถ ช่วยให้ลูกค้านะครับ หรือเพื่อนๆหรือญาติของเรานะครับ ที่เกิดปัญหา เกี่ยวกับการใช้มือถือนะครับ เราสามารถสอนเขาได้ผ่านหน้าจอ พี ซี ของเรานั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ผมก็จะใช้โปรแกรม teamviewer นะครับ ประจำอยู่ที่หน้าจอ พี ซี ของผมนะครับ แล้วก็ จะเห็นนะครับว่ามันจะขึ้นมาประมาณนี้นะครับ จะมี หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ โปรแกรม teamviewer นะครับ เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมี ช่องนะครับ ให้เรากรอก Password ไอ ดี นะครับ Password ไอ ดี ตัวนี้เอามาจากไหนนะครับ Password ไอ ดี ตัวนี้ก็จะเอามาจากเครื่องโทรศัพท์มือถือนะครับ ที่เราจะไป แก้ไขปัญหาให้นะครับ แล้วก็ ก่อนที่เราจะได้รหัสตรงนี้มานะครับ เราก็ต้องไปดาวน์โหลดแอปที่มีชื่อว่านะครับ Click teamviewer QuickSupport นั่นเองนะครับ ถ้าเป็นในระบบ iOS นะครับ iOS ก็ ไปที่ App Store นะครับ ถ้าเป็น Android ก็คือ Play Store นั่นเองนะครับ ก็พิมพ์คำว่า Click Meeting Click teamviewer QuickSupport นั่นเองนะครับ ก็จะขึ้นมาครับเดี๋ยวผมจะให้ดูหน้าตาของแอปที่ QuickSupport นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะ ขอ ลิงก์ ไอ ดี นะครับ ตัวนี้ก่อนนะครับ ซึ่งผมได้ดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่านะครับ ก็จะขึ้นมาประมาณนี้ นะครับ แล้วก็จะมีการแจ้งเตือนที่โทรศัพท์มือถือของเราว่า อ่าจะมี คนนะครับ มี ระบบ teamviewer นะจะมา ช่วย แสดงค่านะครับใน โทรศัพท์มือถือของเรานะครับ แล้วเราก็กดยอมรับนะครับ อ่าก็จะขึ้นประมาณนี้ นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็น หน้าจอมือถือของเรานะครับ อ่าเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เลื่อนได้นะครับ ปกติเลยนะครับ แต่ว่า หน้าจอมือถือของเรานี้ก็จะไปโชว์อยู่ที่หน้าจอ พี ซี ของ ผู้ที่เขาจะเข้ามาแก้ปัญหาให้เรานั่นเอง นะฮะ นี่ก็คือหน้าตาของ ชื่อแอปนะครับที่ชื่อว่า QuickSupport นั่นเองนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดาวน์โหลดนะครับ ที่ถ้าเกิดว่าใครเป็น Android ก็คือเข้ามาที่ Play Store ตรงนี้นะครับ Play Store นะครับ กดเข้าไปเลยปุ๊บ อ่า นะครับ ก็มา search ค้นหาตรงนี้ได้เลยครับ พิมพ์คำว่า teamviewer QuickSupport Q อ่า ตัวนี้นะครับ อ่า ขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ อ่า QuickSupport ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะฮะ ตัวนี้น่าจะใช้ได้กับทุกโทรศัพท์ทุกรุ่นนะครับ ซึ่งผมได้ทำการติดตั้งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ก็เพื่อนๆก็สามารถคลิกติดตั้งนะครับ ไปไว้ในหน้าจอโทรศัพท์มือถือของเพื่อนๆได้เลยนะครับ เผื่อมีปัญหาอะไรนะครับ ก็สามารถเข้าไปได้นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ส่วนของผมก็จะมาอยู่ตรงนี้แล้วนะฮะ อยู่ตรงนี้แล้วนะฮะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าโทรศัพท์มือถือของเรามีปัญหานะครับ ก็เราก็สามารถคลิกตรงนี้ได้เลยนะครับ คลิกเพื่อส่ง ไอ ดี นะครับ เมื่อกี้ผมได้ทำการเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ อืม นี่ครับก็คือ ตัวนี้เป็นรหัสนะครับของ teamviewer ที่เขามาเชื่อมต่อกับเรานะครับ ตัวนี้รหัสตรงนี้นะฮะ รหัสตรงนี้นะครับ แต่ละเครื่องจะมีรหัสไม่เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้เป็นรหัสของเรานะฮะ เป็นรหัสของเรานะครับ เราก็ส่งรหัสนี้มาให้เพื่อนนะครับ มาให้คนที่เขาจะไปทำการแก้ไขนะครับ หรือทำการสอนเรานะครับ ในหน้าจอของโทรศัพท์มือถือนั่นเองนะครับ หรือแก้ปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะครับ อ่า โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ ทีนี้สามารถแชทได้นะครับ แชทคุยกันได้นะครับ อืม แชทคุยกันได้ เดี๋ยวผมจะแชทให้ดู ก็ส่งปุ๊บไปเลยนะครับ ก็จะ มันก็จะขึ้นที่โทรศัพท์มือถือของเราข้างบนนะครับ ก็ดูข้อความของเราก็หาเอาละกันนะครับ ของผมอยู่ด้านบนนะครับ เจอแล้วนะครับตรงนี้ นะเห็นไหมครับคำว่าสวัสดีครับ แล้วเราก็พิมพ์ตอบตอบโต้กันได้เลยนะครับ อ่า ก็คือเป็นการโต้ตอบเป็นการแชทแก้ไขปัญหาถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาอะไรนะครับ ก็สามารถบอกให้ ช่างหรือบอกให้ คนที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหานะ แก้ไขปัญหาให้เราได้นะครับ ก็โดยการพิมพ์พิมพ์ตอบพิมพ์ตอบอะไรประมาณนี้นะครับ อืม โอเค นะฮะ ใช้ง่ายครับใช้ง่ายใช้งานง่ายมากๆนะครับ ก็เหมาะสำหรับนะครับคนที่ ยัง สมมติว่านะครับซื้อโทรศัพท์ใหม่นะครับ ให้คุณพ่อคุณแม่อยู่ที่บ้านนะครับ แต่ท่านยังใช้ไม่เป็นนะครับ ท่านเกิดปัญหา นะครับ จะโทรออกยังไงจะส่งข้อความจะไลน์จะแชทยังไงนะครับ เราก็สามารถใช้ แอปตรงนี้นะครับ เพื่อไปสอนท่านได้นะครับ หรือถ้าเกิดว่าใครทำธุรกิจนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากคุยกับ downline นะครับ คุยกับ สายงานนะครับต่างๆนะครับ ก็สามารถ แก้ไขปัญหาให้กับโทรศัพท์มือถือของของเครื่องเครื่องนั้นได้นะครับ ก็ พิเศษ นะครับ แบบนี้นี่เองนะครับ แอป QuickSupport นั่นเองของ teamviewer นะครับ ก็จะมีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เป็นการแสดงนะครับ ฟังก์ชันต่างๆนะครับ ซี พี ยู มีเท่าไหร่นะครับ แรมเหลือเท่าไหร่นะครับ แบตเตอรี่นะครับ เหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ ก็จะบอกหมดเลยนะครับ อ่า ตัวนี้ก็คือเป็นแอปนะครับ ในมือถือ ของเรานะครับ มีแอปอะไรบ้างนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจัดการนะครับ แอปอะไรก็จัดการได้เลยนะครับ เราควบคุม นะครับ control โทรศัพท์เครื่องนั้นเรียบร้อยแล้วนะฮะ ทีนี้ก็จะเป็น setting Wi-Fi นะครับ อ่ะโอเคนะครับ ก็ พอสมควรแล้วนะครับ ก็จะให้เพื่อนๆไปลองเล่นดูแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่านะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับ มัน เป็นประโยชน์นะครับ ก็อยากให้นะครับช่วย กดไลค์กดแชร์นะครับ หรือกดติดตามนะครับ channel YouTube ของผมด้วยแล้วกันนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการ ให้ความรู้นะครับ เดี๋ยวผมมีอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ให้ท่านทุกท่านได้ทราบนะครับ ก็หวังว่า คลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนั่นเอง นะฮะก็เดี๋ยวรอ พบกับคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับอืม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ